ไม่ได้ด้อยไปกว่าคุณคุณจบปริญญาตรีผมจบปริญญาโทมหิดล นะครับ การทำงานผมก็ได้เป็นผู้บัญชาการนะครับยศพลตำรวจโทนะครับเหลืออีกชั้นยศเดียวก็พลตำรวจเอกแล้วนะครับ เป็นผู้บัญชาการสันติบาลผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับประสบการณ์ทำงาน42ปีที่ผ่านมา ผมเข้าใจ มึงนะ คุณนะ ผมไม่พูดชื่อคุณนะ แต่จะมาร์คหัวมึงเข้าไว้นะ ครับไม่พูดชื่อมึงนะ ประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ไม่รู้นะ ครับ ถ้ามีเหตุการณ์บ้านเมืองอีกเนี่ยผมจะไปรับอาสาตามล่าคุณด้วยตัวผมเองนะครับไม่พูดชื่อคุณไม่ไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับ แต่กูจะมาร์คหัวมึงเข้าไว้เลยนะ เที่ยวเนี้ยมึงไม่ได้หนีแน่นะครับ เวลามันมีเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยเขาจำเป็นต้องมาร์กจุดใหญ่ๆออกหมายเรียกคนนั้นคนนี้ให้แต่ของมึงนี่ไม่ต้อง กูจะเอากำลังไปบล็อกมึงชาร์จจับมึง เข้าไว้ก่อนเลย นะครับ เที่ยวนี้มึงไม่ได้หนีแล้วกันนะ แล้วผมจัดการเป้าหมายนี่ไม่เคยเหลือ ไม่เคยเหลือสักครั้งนะฮะไม่เคยเหลือสักครั้งนะครับ ทางโน้น ท่านแม่ทัพภาค2ท่านแม่ทัพภาค1ครับปิดก็ปิดเหมือนกันไปเลยครับ ปิดยาวไปเลยครับ อย่างน้อยไม่ต้องให้มันแดก เงินรายได้จากบ่อนไม่ต้องให้มันแดก ปิดไปไม่ให้น้ำมันออกไป 6-7 วันเนี่ยเริ่มเดือดร้อนแล้วเดือดร้อนแล้ว นะครับ และผมก็เห็นด้วยกับดุลพินิจของท่านนะ ถ้าถือพาสปอร์ตมา หรือใบญาติที่เข้ามาทำงานที่ไทยก็ ให้เข้ามาทำงานไทยได้นะครับ เย็นจะกลับไปห้ามซื้อของติดไป นะครับห้ามซื้อของติดไป นะครับให้เข้ามาแต่ตัวมาทำ นะครับ ทำไมทหารเขาต้องทำอย่างนี้ครับ ท่านทราบไหมครับโอ้มาคิดแล้วครึ้มนะครับ เขาปิดไม่ให้คนไทยข้ามไปครับ ข้อมูลที่ส่งมาให้ผมเนี่ย แถวช่องบกแถวภาคอีสานเราเนี่ย รถกี่คัน ที่เขมรยกเข้ามาชิดชายแดนไทย ยันมอเตอร์ไซค์นะครับ ยันมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของแม่ค้า ที่เอามาขายให้ทหารเขมร เขาพลอตจุดเข้าไว้หมดแล้วครับ ทหารเขมรคุณรู้ไว้ซะด้วย ปืนใหญ่ รถ บรรทุกจรวดคุณจอดอยู่ตรงไหน ยันรถจี๊ปของนายทหารคุณ รถบรรทุกคุณจอดอยู่ตรงไหน ยันมอเตอร์ไซค์ แดงหัววาบวาบอยู่แล้ว รายงานเพิ่มเติมมานะครับ เห็นยันรถแม่ค้า ที่ขับซาเล้งไปขายของ ให้พวกทหารเขมร นะครับ แล้วมึงจะรอดไหมเนี่ย แต่ไม่ต้องทำตามขั้นตอน กลัวเขาว่า จากเบาไปหาหนักแล้วครับ หากมันบุกเข้ามาปะทะกันจริงๆเอาให้แม่นหนักสุดๆไปเลยเครื่องบินลบขึ้นไปเลยพลอตจุดมันพลอตหมดแล้ว กำหนดด้วยเรดาร์อยู่แล้ว นะครับพรึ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 บไปหมดเลยนะครับ อย่าไปแย่เสือหลับ ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด ที่ออกมาพูดบอกอย่างเงี้ยที่จริงยังไม่พูดนะ สงสารแม่ค้า นะครับ ไม่ต้องไปขายแล้วแม่ค้า นะครับ จะไปขาย ไก่ย่างส้มตำ ของใครเบ็ดเตล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของเรานี่แม่ค้าขึ้นไปขายไม่ได้นะทหารห้ามนะแต่ทางโน้นแม่ไปขายยันเหล้าเลยนะครับ แอบลักลอบขายกันอะไรกันนะครับ เดี๋ยวจะพลอยซวยไปด้วยแล้ว จะบอกว่าประเทศไทยโจมตี พลเรือน <laughs> มันไม่รู้หรอกครับ ระเบิดไม่มีตานะครับทิ้งไปจะไปโดนใครบ้างครับ โอ้การข่าวทางไทยดีมากครับ รู้ยันมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงไหนฮะ นะครับ ก็มีทหารเขมรบางคนยังคึกอยู่ไง มันมีอาก้า มี RPG มันคิดว่าทหารไทยจะ เอา M16 อาก้า RPG ไปสู้กันอันนั้นมันมวยมันต่อยกันนะครับ ระวังมึงดูนอนหงายท้องแบบนกกระแตแต้แวดไว้เลย นกกระแตแต้แวดมันดูบนฟ้าอย่างเดียวครับ มันกลัวฟ้าจะถล่ม ถ้าเครื่องบินแฟดมาเนี่ยมึงหนีไม่พ้นครับ ไอ้คูเลตที่มึงขุดเข้าไว้เบิร์มที่มึงทำเข้าไว้เนี่ยไม่พ้นครับ ไม่พ้น มานับตัวเลขกันดีกว่า ว่ามันจะจบด้วยเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ ว่าจะประมาณ 1,507 คนหรือ 1,506 เอาเถอะ ของเราเนี่ย ถ้าไม่ได้ใช้ผมพูดว่าไม่ได้ใช้เทคโนโลยีนะครับ ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเนี่ยมองด้วยตาและกล้องส่องทางไกลแบบโบราณเนี่ยเราก็ตรวจการหน้าได้ดีแต่มันมีป่ามาบัง แต่เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องมือที่ทันสมัย เขมรก็อาจจะมีก็ได้นะครับ ที่จริงกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็น่าจะ ใช้เครื่องมือพิเศษเข้าไปช่วยทหารนะ จริงๆท่านผู้บัญชาการทหารบกครับท่านแม่ทัพปูครับท่านพนาครับ ขอ ไอ้เม่นขาวก็ได้ครับอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงอะขอเครื่องมือพิเศษของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปตั้งตรงนั้นเลย นะครับ ไปตั้งที่นั่นเลยนะครับ แล้วก็ภาษาเขมรนี่เรามีล่ามแปลอยู่แล้วนะครับ เข้าไปทำงานครับ แต่เครื่องมือของท่านผมก็คิดว่าทางสรพ.ก็อาจจะมีอยู่แล้ว แต่เราเอา ของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยมีอยู่5ตัวเนี่ยเอาไปเสริมด้วยนะครับ ไปเสริมด้วยไปเสริมแนวชายแดนด้วยนะครับผมใช้คำว่าเครื่องมือพิเศษนะครับ ไปช่วยกันฮะยามนี้ต้องไปช่วยกันนะครับ เราจะรู้หมดรู้เขาแต่เขาไม่รู้เรา รู้เขาแต่เขาไม่รู้เราครับ เขาเองไม่ได้มีความพร้อมครับตอนนี้นะการติดต่อสื่อสารนะแต่ละหน่วยเนี่ย แม่นยังเรียกติดต่อกันไม่ได้เลยนะครับวิทยุก็ใช้วิทยุห่วยๆเหมือนไอ้มดดำมดแดงไม่ใช่เครื่องทรังอะไรนะฮะ เหมือนกับไอ้วิทยุที่ ใช้กันทั่วๆไปอะฮะ เครื่องละ1,000 กว่าบาทอะไรอันนี้ยังติดต่อกันไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ยมันยังติดต่อกันไม่รู้เรื่องนะครับยังติดต่อกันไม่ได้นะครับ และก็ใจไม่ดีครับเนี่ย เข้าใจไม่ดีครับเพราะเขารู้ว่าต้องโดน เหมือนกะเหรี่ยงรบกับพม่าแหละครับ ถ้าปะทะกันด้วยปืนเล็กเนี่ยกะเหรี่ยงไม่กลัว นะครับ เอาเฮลิคอปเตอร์มา กะเหรี่ยงก็ยิงด้วย RPG นะครับ แต่เวลาเครื่องบินรบมานี่กะเหรี่ยงแย่กะเหรี่ยงก็วิ่งหนีเข้าไทย แต่มึงจะวิ่งหนีไปไหนเนี่ยเขาดักหน้าดักหลังเข้าไว้อย่างเงี้ยจะวิ่งหนีเข้าไทยก็ไม่ได้ นะครับจะวิ่งกลับประเทศตัวเองก็ลำบาก ฮุนเซนคิดดูดีๆก็แล้วกัน นะ ตะแบงไปได้ไม่กี่วัน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะ ผมมองว่าที่เขาทำท่าตะแบงมาอย่างเงี้ยนะครับ ทำยกกำลังมาประชิดให้คนไทยเนี่ย เบนความสนใจมาอยู่การรุกรานแนวชายแดนนะครับ เบนความสนใจ คนในประเทศให้มา มุ่งเป้าที่ บริเวณแนวชายแดนนะครับ กอกูดไม่ต้องไปพูดถึงแล้วครับไม่มีทางยอมแล้วครับไอ้เหี้ยแค่มึงมาแหย่มช่องบกเนี่ยก็คนไทยรวมหัวกันอย่างเงี้ยนะครับ รวมหัวกันคนไทย บางทีก็อาจแบ่งเป็นแดงเป็นเหลืองเป็นน้ำเงินเป็น สลิ่มเป็นส้มแต่เวลาถึงเวลาที่ใครมารุกรานและคนไทยไม่มีเหลืองแดงส้มนะครับ คนไทยรวมหัวกัน ดีผมก็เสนอมาตั้งนานนะครับตั้งแต่เริ่มต้นวันที่3ที่4แล้วครับว่าต้องปิดด่านครับการเจรจาต่อรองเราจะเพิ่มอำนาจในการเจรจาต่อรอง นะครับ ไม่ต้องไปรอคุยไอ้ JBC วันที่14อะไรแล้วครับ นี่วันที่7อีก7วันนะครับ ปิดด่านก่อนอย่าให้น้ำมันออกนะครับให้แม่นไม่มีน้ำมันใช้ไปก่อนนะครับ เขาก็ซื้อได้คุณจะไปซื้อจากเวียดนามก็ได้ ไม่เป็นไรครับ แต่ขลุกขลักก็แล้วกันนะครับ แล้วต่อไปเนี่ย ไม่ต้องไปคุยกับเขาครับให้เขาพร่านมาคุยนี่ ให้พร่านมาคุยที่ประเทศเรานี่ นะครับ แต่ไอ้ JBC เนี่ยการพูดคุยทวิภาคีนี่มัน ตอนนี้กัมพูชามันเป็นเจ้าภาพ แต่ฮุนเซนแม่นพูดว่า ไอ้ตรงนั้นเป็นเขตแดนไทย เป็นเขตแดนเขมร ไม่ต้องไปเจรจาเลยเจรจามันก็ไร้ประโยชน์เหมือนกับ รองภูมิธรรมไปเจรจาให้รัฐมนตรีกลาโหมเขมรนั่นนะครับ ไปคุยเหนื่อยเปล่า นะครับ ไม่ต้องไปคุย ก็บอกไปถ้าเขาเชิญไปเจรจาวันที่14เนี่ยบอกว่า เราป่วยเจ็บคอ นะครับเจ็บคอ นะครับเลื่อนไปก่อน นะปิดด่านไปก่อนนะครับปิดด่านไปก่อน ให้รู้ว่ากูไม่สนใจมึงกวนตีนอย่างนี้ก็ไม่สนใจนะครับ ปิดครับ ตัด สัญญาณอินเทอร์เน็ต ไอ้บริษัทโทรศัพท์มันไม่จนตายหรอกกสทช.ไปตรวจด้วย นะครับ ไอ้สายแลนอะไรที่มันข้ามไปให้บ่อนใช้ ไอ้เสาสัญญาณโทรศัพท์ที่หันไปให้บ่อนใช้ให้พวก เว็บพนันพวกเว็บผีไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ ตัดไป แล้วจะดีเองมันจะตายเหรอ นะครับ ผมเข้าร่วมประชุม5 ครั้ง6 ครั้ง ผมก็เน้นย้ำตลอดนะครับว่า มึงหันเสาสัญญาณคลื่นโทรศัพท์ไปให้เขาใช้แล้วเขาก็มาหลอกคนไทย ผมพูดแรงในที่ประชุมเนี่ยนะครับผมพูดแรงนะครับ ทั้ง AIS ทั้ง DTAC ทั้ง True แหละ คุณเห็น ประโยชน์ของประเทศชาติก่อนเถอะ คุณแข่งขันแย่งลูกค้ากัน แข่งเอาเงินเข้าบริษัทคุณ นะครับเดิน ชาวบ้านก็ดูครับไอ้เสาสัญญาณโทรศัพท์บริเวณแนวชายแดน นะครับ มันหันไปทางโน้นเนี่ย ผมพูดกระแทกแรงๆก็มีออกไปจับ2 เสา นะครับและแม่งก็เงียบเลย นะครับ อดีตตำรวจไปเป็น กรรมการ บอร์ดอยู่คนนะครับพาไปจับ ได้2 เสา แล้วก็เงียบเลย เงียบเลยนะครับไม่รู้ว่ามีการเคลียร์กันหรืออะไรกันก็ไม่รู้นะครับผลประโยชน์มันสูงครับบ่อนเนี่ยนะครับ ผลประโยชน์มันสูงนะครับ มันต้องทำให้เขา ลำบากบ้างหนึ่งไม่มีน้ำมันใช้ นะครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ใช้ อย่างน้อยช่วยคนไทยแล้วไอ้คนถูกหลอกเนี่ยคนไทยทั้งนั้นคนข้ามไปเล่นการพนันก็คนไทยทั้งนั้น นะครับ ไอ้ช่องแดงนี่มันไม่รู้เป็นไรมันค้างๆนะครับผมอุตส่าห์เปลี่ยนเป็น โทรศัพท์ผมสองเครื่องนี่ มันจะใช้ต่างค่ายกันนะครับใช้ DTAC กับ AIS นะครับ บางทีไปจุดหนึ่งสัญญาณของ AIS ไม่มีก็ยังใช้ DTAC ได้บางทีไปจุดหนึ่งสัญญาณ DTAC ไม่มีก็ AIS นะครับ สงสัยต้องไปใช้ True อีกเครื่องมั้งครับ <laughs> แต่มันเหมือนกันไง ใช้สำหรับเชื่อมต่อข้อมูลเหมือนกันทั้งสองเครื่องผมนี่เหมือนกัน นะครับข้อมูลเหมือนกันข้อมูลทางช่องดำช่องแดงเหมือนกันจะใช้อันไหนสลับกันไลฟ์ก็ได้นะครับ ถ้าเขาเปิดรับกองหนุนผมไปครับผมพร้อมที่จะไปรบครับพร้อมที่จะไปเสี่ยงชีวิตครับ นะครับไม่ใช่พูดเล่นๆนะครับ จะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ เข้าไป ช่วยนะครับ แล้ว อายุรุ่นผมนี่มันไม่กลัวตุยแล้วมันไม่กลัวตุยแล้วนะครับเรื่องถอยวิ่งหนีหางจุกตูดไม่มีแล้วนะครับ มีแต่จะลุยข้างหน้าอย่างเดียวนะครับแต่ไปชกไปต่อยคงไปสู้เขาไม่ได้กำลังสู้เขาไม่ได้นะครับ แต่ว่าทุกคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าเด็กคนแก่ มันจะเสมอภาคกันได้ ทำให้เกิดความยุติธรรมได้คือ มีข้าวหลามในมือเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่อายุ13ยันอายุ80นะครับ แต่เสียเปรียบเขาหน่อยตรงสายตานี่อาจจะต้อง ใช้แว่นหน่อย และมันมี คลิป ของคุณหมอให้ทดสอบสมรรถภาพหูนะครับ มันเสียงดังตั้งแต่100มาวีดแล้วก็มา90ไล่มาจนกระทั่ง20กว่า10กว่า ของผมดังมาแค่92มั้งไม่ได้ยินแล้วโอ้โหประสิทธิภาพหูผมนี่เหลือ 10% นะครับ ฝึก sniper มาตึ้งตึ้งตึ้งเสียงลูกระเบิดลูกแตกอะไรมันเข้าหู เมื่อก่อนผมไม่ได้ใช้ที่อุดหูป้องกันหูไงทหารตำรวจสมัยผมรุ่นผมนี่ไม่มีใครใช้ไอ้เครื่องมือป้องกันนะครับ ประสาทหูเสียหมดประสาทหูเสียหมดนะครับ ผมได้ยินแค่90กว่า92แล้วก็ไม่ได้ยินแล้วครับเอาไปเงี่ยหูฟังใกล้ๆก็ไม่ได้ยินแล้วที่เขาทดสอบประสิทธิภาพหู นะครับ มัน ไม่กลัวแล้วไงคือพร้อมแล้วไปเนี่ยพร้อมแล้วนะครับ และไม่ห่วงหน้าพะวงหลังไง ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะครับ อ๋อขอบคุณมาก ซ้อมวิ่งฝึกร่างกายมาได้เป็นอาทิตย์แล้วเผื่อจะได้รบนะครับ ฮะเราคึกครับจิตใจฮึกเหิมครับมาเนี่ยนะครับ จิตใจฮึกเหิม ครับ ก็ต้องเตรียมสภาพร่างกายเขาไว้ให้พร้อมนะครับ <laughs> ใครบอกเนี่ย บอก อะไร เดี๋ยวนะ ไอ้ กวีวัฒน์บอกว่าอยากฆ่าคน <laughs> ตอนนี้เตรียมเครื่องบินรบอย่างเดียว ของเราเนี่ยนะครับอย่าแย่เสือหลับนะครับเสือตบเข้าไปมึงจะเจ็บนะครับ ประเทศไทยเครื่องบินรบเป็นร้อยลำ อาวุธยุทโธปกรณ์ เต็มที่ คุณมีลำเดียวอะนะครับคุณมีลำเดียวอะ ยังไงก็สกัดกั้นไม่ได้แล้วแม่งขึ้นได้ป่ะไม่รู้เห็นไปทดสอบจอดอยู่ข้างๆทุ่งนาควันท่วมอยู่ นะ ต่างชาติเขาไม่กล้าส่งเครื่องบินรบมาเสริมคุณแล้วครับมึงอะขี้แตกก็แล้วกันนะเขมร ขี้แตกก็แล้วกัน มึงคิดว่าจะปะทะกันด้วยปืนใหญ่จะหลวดแซมหลายลำกล้องอะไรนะครับ ไทยต้องกดด้วยเครื่องบินรบครับเอาให้จุกแล้วก็นอนร้องไห้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปคุยไปเจรจาแล้วครับ แหยมมาก็ฟืด ไปกดไปเลยนะครับ ผมใช้คำว่าเป็นเบื่อก็แล้วกันคราวนี้นะครับเป็นเบื่อ นะครับเป็นเบื่อ เที่ยวก่อนสมัย ปี54นั้นก็ดวลกัน นะครับกดได้ปืนใหญ่ข้ามไปข้ามมาโอ้โหเปลืองค่ากระสุนไปเป็นหมื่นล้าน ไปเปลืองค่าระเบิดเครื่องบินดีกว่านะครับ ใช้ไปเลยศักยภาพเรามีเท่าไหร่นะครับ เกิดปะทะกันช่องบกก็ทหารเรือก็ ยกกำลังไปประจันหน้าทางทะเลด้วย นะครับแนวชายแดนซีนให้หมดนะครับ เครื่องบินรบอัดเข้าไปให้ขี้แตกเลยนะครับ แล้วจะเลิกซ่าไปอีก50 ปีอ่ะ แม่เป็นผมผมทำครับเป็นผมนะ ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดประสานกองทัพอากาศกองทัพเรือกองทัพบกไว้เลยครับ